สุขีมั่นเสมอมันเครือเก่า ความทุกข์ความโศกเศร้าอย่ามาเยี่ยมย่องยาม สุขีมั่นเสมอมันเครือใหม่ ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มีพี่น้องเอ๋ย เสบียง ข้าวสวยครับ
ถือทั้งสองคนเท่าละ
<laughs> อ้าวอ้าว
ปลาช่อนตัวเยอะ
คุณน่ะโอ้โตบักใหญ่เลยนะ <laughs> สวัสดีครับผม Aay-Auu พาชมบรรยากาศ เหมาสระสูบปลา เปิดฤดูกาลอีกแล้วครับ หลังจาก เกี่ยวข้าว เรียบร้อยแล้ว ลงไร่ ลงสวน มาหาสูบปลาแล้วครับบัดนี้ พู้นเป้าหมายเฮาอยู่ทางหน้าพู้นแล้วครับ ถ้าปลาหลายซานี่ เถียงนาน้อยโอ้สบงเสบียงเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับ เสบียง ข้าวสวยครับ โอ้โหเพิ่นน่ะปลาคอใหญ่
เออ
ทางใส่ทางดำกับตับ ทางเขียวก็ได้
สระแรกของฤดูกาล มาแล้ว โอ้ ปลาดุก โอ้ปลาดุกปลาคอ
ลักไปสายสาคุณละมึง
มันเหอะนะจ๊ะ
อืม
โอ้ยเนาะ
<laughs> ได้จักตัวได้ตัว
เอาหางยันแน่เออ
<laughs> ปลาดุก <laughs>
มาอาบน้ำตาเดี๋ยวน้ำสีบกแล้วเนี่ย น้ำใสลูกเร็วน้ำถึงออกเร็ว นี่มึงพาลูกมาอย่างเนาะ
เตรียมย้ายไปสระหน่วยใหม่ครับ พูนที่อยู่ใกล้ๆเถียงนาสระหน่วยที่ย่างผ่านมาเมื่อกี้นะครับ
มาเอาปลาซิวเป็น น้ำนี้จ้ะยังเนี่ยเนี่ยไปเลือกร้อย เต็มต้นปลาซิว บอกตาสวรรค์ตัวเขาไม่ได้บอกเจ้าดอกเขาบอกแล้วไม่ได้บอกดอก
อยู่ทางไหนปลาเค็ง ปลาตัวใหญ่ๆ
ว่าดีว่ามาหาจอบ เอากุ้งไปดาวสวรรค์ดู
ยินเสียงมันแตกออกลูกมันออกคอมันขึ้น
มาแล้วลูกเศร้าแล้ว
หยังปลาหยัง
กู
ปลาดุกน้อย
ปลาดุกน้อย
เห็นแล้ว
จนเจ็บท้องอ้อยอ้อยอยู่ผมได้ยินอยู่เมื่อคืนนี่
ผู้ใด
มันอาจจะออกเหรอปลาดุกตัวนั้น
เออ บ้านว่าหยัง
<laughs> โอ้โอ้ปลาดุกอีหลี <laughs> กุ้งก็หลายปลาซิวก็หลายเนาะ ปีนี้ปลาสลิดหลายคือเก่าบ่นี่
บ่มี
โอ้แต่ข้างนี้
คุณละทางคุณละ
อ๋อมันออก
ทางเขาไปปั้นซีคุณละมัน
อ๋อมันออกไปทางพุ่นติทางหนองทางเก่านั่นติ
มองสาหลวงที่ไปแก้กุ้ง
อ๋อ
บ่ได้ยังไง ไล่เขาขึ้นไหม ว้าย ไล่เขาขึ้นไหมไอ้ไล่เขาขึ้นไหม มันเลิกเมษานั่น โอ้ย อันนี้ ตา มึงนี่ก่อนน่ะนะแล้ว มันสิเห็นกระดาษโง่มากมันตก ใส่ ใส่ใส่ใส่ โอ้ยมันหน่วยหน่อยคุณพี่เอาไว้ค่ะแค่ เอาไว้ค่ะเฮ็ดพันน้ำปีนาเด้ ปีนากับบ่มีดิ
หายากที่ทำ
เอาเอาขึ้นมากระตาน่ะ ข้างหลัง คุณแม่อยู่แท้
ตัวน้อย
อืมปลาค้อนตัวน้อยเนาะอาจจะว่าบ่
ตัวนี้ มันก็ยากหายาก โดนเพื่อนซี เขาไม่อยู่สามสี่ตัว
ปีนี้ได้บ่ บ่ใหญ่เท่าใดเนาะ
ส่วน บ้านนี้คุณพี่แอ๋เอ้ยคุณเอาบ่หอยเชอรี่ดูค่ะ เต็มตึง ป่ายังมันก็ตัวดีแท้
หอย
เจ้าจะดูหูเขาเด้อ เอากระตามา ท้อง นี่ ไม่ไงน่ะ เออเอากระตามาเร็ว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 หอบโซ่หอบโซ่ ตาเอานั่นดีขึ้นแน่
โอ้
เอาโซ่ให้เพิ่นเบิ่ง
โอ้โอ้ดินพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เอามาเอามาโซ่โซ่โซ่
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
มาโซ่โซ่โซ่ใส่หัวหน้าเซ็กซี่ดู
<laughs> โอ้เอาตัวบักใหญ่เลยเด้อ <laughs> พุ่นน่ะ <laughs> โอ้เอาคุบคุบ
เออแม่
โอ้ ได้แล้ว
ต้ากูมักแล้วต้า ต้ากูมักแล้ว
โอ้
เอามาต้น
ปลาคอนวะนี่
โซ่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 ให้เราเอามาสองตัวเลยนี่ตัวนึงอยู่นี่เอามา
พูดพูดอาคมเนี่ยอย่าพูด
มาทางพี่มาหาทางพี่แจ๊แจ๊
โอ้โหย่างไปทางคนไหนกัน
มันบ่เลิกเออถือทั้งสองคนนั่นแหละ
คนละตัวน่ะ
<laughs> อ้าวอ้าว
ปลาช่อนตัวเยอะ
คุณน่ะโอ้ตัวบักใหญ่เลยนะ
ผมบ่ได้ไปเฮ็ดงานของแอร์เนาะ
<laughs> ปานมาลีอยู่แถวอันก่อบัวนี่บ่ฮะ
อันนี้หาเก็บตะกุ้งด้วยนี่เด้อ ก้อยไม่สวยเลย
<laughs>
หน่วยนะแล้วแต่สิหน่วยไงแล้วแต่สิหน่วยหน่อยมันบ่ไหวแล้ว ลุยตุ่มดิ แล้วแต่ไม่เอาอีกแล้วพอ เอาไว้ให้มันทำพันธุ์
เหลือไว้ให้มัน แพร่พันธุ์ติ
จ้าปีหน้าเอาใหม่
โอ้พุ่นน่ะได้ปลาคออีกตัวหนึงแล้วตอนนั้น
ว่าเอาอีหลีคันว่าพ่อคือพ่อแต่
เอา
หอยกำลังต้มแซ่บ
ปลาที่มันบัว
ตายไว้ยังละต้นมันยังแต่ยังว่าบ่เอาหอย มันไปเชียงไงบ่โยนมาให้ข่อยได้เอาเอา
น่ะได้ปลาอีกแล้วโอ้ปลาคอใหญ่ตัวหนึงละ
คืออยากมันบ่ได้แท้สันลงมาฆ่าตัวหอยพุ่น บอกเอาคือบ่เอา
บ่ทันได้เอาโอ้เอา
ไปแล้ว
ปีกายปีกายที่ปีก่อนว่ามันนี่นี่ผมเป๊ะ
เดี๋ยวสายพาน
น้ำน้ำน้ำ
ไปเดี๋ยวไปตั้งฐานเดี๋ยวมาลงมาลงเดี๋ยวมาลงมาเอาไปขังมาเอาไปขาย เก็บไปไว้เลยบ่ได้หลาย
สระที่สองครับ ข้างหน้าเฮาใกล้ๆเถียงนาล่ะครับ
ตายแม่ที่นี่ละแม่เอาปลา